คนชั่วๆอย่างเงี้ย ไม่ควรได้กลับออกมาอยู่ในสังคม ไหนว่ากันไหม ฉันเชื่อว่าเราทุกคน สามารถกลับตัวสำนึกผิดได้ แต่สำหรับไอ้ชลิต จิตใจของมันชั่วช้าเลวทรามเกินกว่าที่จะเยียวยาได้ ต่อให้มันต้องอยู่ในคุก ยังเปลืองข้าวเปลืองน้ำเปล่าๆเลย ให้มันโดนประหารตายห่าไปเลยยังดีสักกว่า
ต้องการอะไรมึงพูดไปเลยดีกว่า มึงรู้จักพ่อกูหรือเปล่า
พ่อเหรอ
ชลิตคือพ่อของนายเหรอ
หรือว่าเขาจะเป็นพ่อลูกกันจริงๆ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเอกสิทธิ์กับชลัด ก็ต้องเป็นพี่น้องกันนี่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ ชารัตกับเอกสิทธิ์เนี่ย เป็นแค่เพื่อนที่สนิทกัน
หลังตัวหลัง
ชารัตรู้ว่าเอกสิทธิ์คือลูกชายของคนที่พ่อของตัวเองฆ่า เลยพยายามตีสนิท ชารัตยอมเสียสละทุกอย่างให้เอกสิทธิ์ แม้กระทั่งยอมรับผิดแทนเอกสิทธิ์เองว่าเป็นคนฆ่า เพื่อชดใช้ความผิดของพ่อตัวเองที่ทำไว้ค่ะ
แม่ของเอกสิทธิ์ไม่เคยบอกความจริงกับเอกสิทธิ์เรื่องที่พ่อของเขาถูกชลิตฆ่า แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเอกสิทธิ์ก็ได้รู้เรื่องนั้นด้วยตัวของเขาเอง แม่ของเขาพยายามปิดบังเรื่องนี้ เพราะว่าไม่อยากให้เอกสิทธิ์เก็บไปเป็นความแค้น จึงทำให้เอกสิทธิ์ยิ่งเข้าใจผิด โดยคิดว่าที่แม่ปิดบังเรื่องนี้ไว้ เพราะคิดว่าพ่อของเขา เป็นฆาตกร ในคอมพิวเตอร์ของเอกสิทธิ์ ฉันไปเจอจดหมายที่ยื่นเรื่องขอเข้าเยี่ยมชลิตในห้องขัง ที่เขาไปหาชลิตที่คุก คงเพราะว่าเขาอยากเจอหน้าพ่อของเขา
พ่อครับ ผมเป็นลูกพ่อไงครับ มึงรู้ไหมกูต้องมีชีวิตอยู่ยังไง กูต้องอยู่กับพ่อเลี้ยงที่แม่งทุบตีกูทุกวันน่ะ ถ้าพ่อกูอยู่ด้วยเนี่ย กูไม่ต้องอยู่กับคนไร้ค่าอย่างนี้หรอก มึงเข้าใจไหม
คนไหนคือพ่อนายล่ะ ไหนดูนี่สิ คดีฆาตกรรมทุกคดี จะประกอบไปด้วยบุคคลสองคน คนแรกคือคนที่ถูกฆ่า คนที่สองก็คือคนที่ฆ่า คนไหนคือพ่อของนายล่ะ
มึงพูดบ้าอะไร
ไอ้ชลิตเนี่ย คือพ่อมึงจริงเหรอมั่นใจจริงเหรอ
ใช่นี่พ่อกู
ไม่ใช่ ชลิตคือคนที่ฆ่าพ่อมึง มึงเข้าใจทุกอย่างผิดหมด
พ่อของเอกสิทธิ์เสียตั้งแต่เขาเพิ่งเกิด ก็เพราะไอ้ชลิต ไอ้สัตว์นรกนั่นมันฆ่ ฉันปิดไม่อยากให้ลูกรู้ เพราะไม่อยากให้เขาจมอยู่กับความแค้น
ไอสัตว์นรกชลิตเนี่ย มันเห็นว่านายเข้าใจผิด คิดว่ามันเป็นพ่อ แต่มันก็ค่อยๆจำได้ เพราะหน้าของนาย มันเหมือนหน้าพ่อนาย คนที่มันฆ่าไง ไอสัตว์นรกนั่นน่ะ มันก็เลยหลอกใช้มึง นายเองก็หลอกใช้ชลิตเหมือนกัน แต่นายอาจจะไม่รู้ตัว มึงต้องการใช้ชลิต เป็นที่ระบายความรุนแรง ความก้าวร้าวที่อยู่ในใจ แล้วก็ใช้ความชั่วของชลิตเพื่อระบายความชั่วที่อยู่ในจิตใจของนาย มันก็ไม่แปลกไม่ใช่เหรอ พ่อกูเป็นฆาตกร กูเป็นลูกของฆาตกร กูก็ต้องเลวเหมือนพ่อสิ
ไม่ดี ไม่ดีไง ไม่ดี
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย